รับมือฝนแรกอิทธิพลมวลอากาศเย็นและกระแสลมตะวันตกแนวโน้มลักษณะอากาศสิบวันข้างหน้า สวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ยังคงอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องในช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่จึงมีอุณหภูมิปรับสูงขึ้นแต่ยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสและมีหมอกในตอนเช้าบริเวณยอดดอยยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งยอดภูช่วงนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวแต่ในช่วงกลางวันไม่ต้องพูดถึงอุณหภูมิจะพุ่งสูงขึ้นทำให้มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวโดยทั่วไป ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็เริ่มอ่อนกำลังลงภาคใต้ตอนล่างภาพรวมจึงมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งจากหลายเหตุปัจจัยจึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่และตรังอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากแนวโน้มลักษณะอากาศที่อุณหภูมิค่อนข้างแตกต่างกันระหว่างวันขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกปกคลุมเอาไว้ด้วย พ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นจะเป็นช่วงที่หลายท่านเฝ้าจับตาเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมเป็นต้นไป ในขณะที่กระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยของเราเกิดพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกบางแห่งในระยะแรกในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งส่วนยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่องคาดว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกนี้ประกอบกับกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะส่งผลกระทบต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยทีเดียว ส่วนบริเวณภาคใต้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงดังกล่าวทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยโดยคาดว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรพ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพร้อมทั้งติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องจากหลายปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณภาคเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก มกราคมโดยมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มกราคม โดยมีอากาศเย็นในตอนเช้า หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในระยะแรก โดยมีอากาศเย็นในตอนเช้า หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในระยะแรก โดยมีอากาศเย็นในตอนเช้า หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของภาค ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในระยะแรก อากาศเย็นในตอนเช้า หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส จากหลายปัจจัยที่เข้ามาส่งผลกระทบ จึงมีข้อควรระวังในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด มกราคม ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรโดยในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักเอาไว้ด้วย พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงในช่วงท้ายคลิปขอฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนที่ระดับคุณภาพอากาศหรือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกระทบต่อสุขภาพส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองในแต่ละจังหวัด ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งและสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าสู่ร่างกายตลอดเวลา ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ